มาดูพี่สองขนองนาเล่นโยนกระป๋องกันนะครับ เฮ้ยเสร็จกู โคตรแมงเอ้ย <laughs> โยนไม่ได้อีกแล้ว ดูกู โคตรพอมึงเอ้ย มันร่วมหัวกับตากล้องบ่ ไอ้โยนไม่ได้อีกแล้วควายเอ้ยทีกูมึงมาเปีย ไอ้สัตว์ เฮ้ยน้ำที่เตรียมมากูเล่นคนเดียวเลยวะ มันจริง มันกว่านี้ก็ตอนกูตีกะลีนี่แหละ เฮ้ยโง่แถบบักเดียโคตรแมงเอ้ยกูไม่ต้องอาบแล้วล่ะน้ำมื้อนี้เอาอีกจักบาทเนี่ยนะ อืมเกือบแล้ว ๆ มันตัวกูมาเล่นบ่ มึงเสร็จกูเปีย โอ้ย แม่งเอ้ย กูก็ถือคนเดียววะ ทำไมพี่โยนโง่จังอะฮิฮิฮิ ไอ้สัตว์ มึงกล้าพูดคำนี้กับกูนะ กระป๋องนี่มันกวนตีนกูบ่ฮะโยนแมงกับบ่ตังจากเทียแป๊บหนึ่งเด้อบังหำ
ชิบหายแล้วกู
มึงสิไปใส่
ตากล้องซอยกูเนี่ย
มึงตาย